สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาอัปเดตฟักทองครับ ที่ใส่ปุ๋ยไป ดูครับ ใส่ปุ๋ยตอน3 สัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตวันนี้วันที่ 7พอดีครับหลังจาก3 สัปดาห์ก็เป็น 27-28 วันครับตอนนี้ ฟักทอง28 วันนะครับเดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับถ่ายมุมเฉียงเนี่ย จะตรงกันสวยเลยครับ ดูนะ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ถ่ายแนวเฉียงจะสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูต้น ที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นี่ครับ ดูความแตกต่าง โตไวมากเลยครับ พอได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนนะครับโอ้โห เร่งขึ้นมากเลยครับนี่ต้นเดียวนะครับเริ่มใบใหญ่แล้ว เห็นไหมครับ นี่มาดูนี่ครับ ยอดเริ่มจะยาวแล้วนะครับ ใกล้จะได้แต่งกิ่งกันแล้ว เห็นไหมครับกำลังสวยเลย นี่ จากตอนแรกนะครับ ต้นยังไม่ออกยอดออกกิ่งนะครับตอนนี้ครับ ประมาณอีก2-3 วันเนี่ยเริ่มจะ แต่งกิ่งได้แล้วนะครับน่าจะครบอีกหนึ่งเดือนน่าจะแต่งกิ่งได้แล้วครับนี่ มาดูต้นที่สวย ต้นนี้ นี่ครับ2 ต้นครับ นี่ก็แต่งกิ่งได้แล้วนะครับ2 ต้นนี้ อันนี้ก็ เริ่มแต่งกิ่งได้แล้วครับ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย1 เดือนนะครับอันนี้ เกือบ1 เดือนนะ เดี๋ยว1 เดือนเราจะแต่งกิ่งกันนะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่ๆขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมาแล้วครับใส่ปุ๋ยแล้ว สวยมากครับตอนนี้ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องกับเกษตรบ้านนาด้วยนะครับ อัปเดตครับ28 วันครับตอนนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาน้ำเข้า เดี๋ยวอีกสัก2-3 วันก็จะเอาน้ำเข้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปอีกนะครับ หยอดปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับฟักทอง จะได้โตไวๆจะได้เร่งแตกกิ่งแตกกอไวๆนะครับ ครั้งหน้าถ้าเอาน้ำเข้าก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับผม เห็นไหมครับ เป็นร่องน้ำแบบนี้ใส่สบายครับ ตอนนี้หญ้ายังไม่ขึ้นครับ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นแค่ตามร่องน้ำนี่นะครับนี่ เริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วแต่ว่าต้นฟักทองเริ่มโตแล้วน่าจะคุมได้มิดเลย นี่ ถ่ายทางนี้ก็นี่เรียงตรงกันเลยครับผม นี่ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ช่องเกษตรบ้านนาต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ